สวัสดี เราเกล คนข้างๆเราคือเพื่อนสนิทเราเอง ชื่อป๊อป เราสองคนสนิทกันมาตั้งแต่ม หนึ่ง จนถึงวันนี้
มึงจะไอทำไมนักหนาวะ
ขอโทษว่ะช่วงนี้กูเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวไอเดี๋ยวไม่สบาย
คนเขากลัวเราหมดอะคิดว่าเป็นโควิด
ไม่หรอกกูตรวจล่าสุดก็ไม่ติด
เออดีละ งั้นกูกลับแล้วนะ
อืมกลับก่อนเลยเดี๋ยวกูทำการบ้านให้เสร็จก่อน
เออเออกลับดีๆนะมึงอะ
เออ
เฮ้ย ทำไมเช้าวันจันทร์มันเงียบๆแปลกๆวะ ไม่มีใครขึ้นตึกเลยเหรอ
เฮ้ย ห้องสี่หนึ่งสามมันมีเรื่องอะไรกันวะกูเห็นกู้ภัยด้วย
ก็มึงมาช้าไง
มึงใส่แมสหน่อยเถอะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
เกลห้องห้าตายที่เขาเห็นศพกันเมื่อเช้าไง
อ้าวแล้วมึงเป็นอะไรตายวะ
ยังไม่มีใครรู้เลยว่ะเพื่อนสนิทมันก็ยังไม่มาแต่น่าจะรู้ข่าวแล้วแหละ
จะถามต่อไปเข้าแถวกันก่อนเถอะพ่อจะกินหัวพวกมึงแล้ว
เออเออ
ออกมาทั้งตึกเลยว่ะ
เออดิคนตายทั้งคนโรงเรียนไม่ต้องปิดความเงียบ
อาจารย์เขาไม่อะไรหน่อยเลยเหรอวะคนตายทั้งคนเลยนะเว้ยแล้วผู้ปกครองคนที่ตายอะ
ไอ้ตัวไปไหนวะ
มาแล้วเว้ย วุ่นวายชิบหายเลย
เป็นไงบ้างวะเขาเรียกพวกคณะกรรมการนักเรียนไปจัดการ
เขาปิดข่าวอ่ะอ่าให้คนตายแสนหนึ่งว่ะแล้วก็อาจารย์เขาประชุมกันอยู่ตอนนี้อ่ะ
แล้วผู้ปกครองเขายอมเหรอ
ไม่ยอมได้เหรอเขาจัดการค่าทำศพให้หมดเลย
แล้วตายเพราะอะไรวะใครเป็นคนที่ตาย
สาเหตุการตายไม่รู้อ่ะไอ้คนที่ตายคือเกลียวตัวขาวที่เก่งๆอ่ะ
อ๋อที่ชอบเดินสองคนอ่ะนะ
เออเพื่อนนั่นแหละ
แล้วตายยังไงก็ไม่รู้
ใจว่ะนี้กูทำได้แค่นี้กรรมการมีหน้าที่แค่นี้ว่ะ
แล้วเพื่อนสนิทมันอ่ะ
น่าจะให้ปากคำกับตำรวจข้างล่างว่ะ
สงสารเขาว่า กูว่าเราช่วยเขาไหมมันอาจเป็นสาเหตุการตายที่แย่มากๆก็ได้นะเว้ย
แล้วมึงช่วยเขายังไงวะหาเรื่องใส่ตัวนะมึงอ่ะ
เดี๋ยวมึงก็เครียดกว่าเดิมหรอก
เออน่าดิ
ว่าหนักนะเว้ยทั้งชั้นเราขอทำอะไรกันหมดเลย
เพราะโควิดเพราะผีโควิด
ผีโควิดแล้วว่าไม่น่าใช่หรอกมั้งนี่อ่ะจะเป็นโรคประจำตัวตาย
เหมือนเรื่องไอเดียแล้วเว้ยว่าผีโควิดแน่นอนเลย
พวกมึงสองคนนี้เหมาะกับเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยเว้ย
ผีก็ผีเธอทำคนอื่นเขาลำบากผีบ้า พวกมึงปากแซ่บไปถูกเวลากันไปอยู่วะ ไม่ทำคนอื่นเดือดร้อนอ่ะผีก็อยู่ส่วนผีดิวะ
เหี้ยหยุดพูดเลยแล้วห้องนี้แก๊งเราแก๊งเดียวนะเว้ย
เออ
พวกห้องหกทับห้าบอกว่าโคตรหลอนเลยนะเว้ยเพื่อนสนิทมันไม่มาเรียนเลยโต๊ะสองโต๊ะก็ไม่มีใครไปนั่งแต่ตอนเช้ามีสมุดไปส่งอยู่หน้าห้องทุกวันเลย
เออบางคนก็เห็นมันนั่งอยู่บนห้องวิทย์อะตอนกลับบ้านอะบางวันโต๊ะก็สั่นเองด้วย
เออเออกูก็ได้ยินมาว่าห้องน้ำชั้นเรามีลิฟต์ที่ไอ้ผีใช้อยู่ทุกบ่าย ออกมาอีกทีลิฟต์ก็หายไปแล้วอ่ะ
พวกเธอนี่ใช่ลิฟต์ของพวกเธอไหม
ไม่ใช่อ่ะ
ลิฟต์เหมือนของเกลอีกแล้วเหรอวะ
เมื่อไหร่จะออกมา เอ้าลิฟต์หายไปไหนแล้ว
อาจารย์ที่ไปสอนห้องนั้นยังบอกว่าเห็นนั่งเรียนด้วยนะเว้ย
พ่อพ่อมึงจะรอดทำไมเนี่ย
แล้วเราจะเรียนยังไงอาจารย์เราเรื่องอะไรนี้
ไม่ต้องเรียนเดี๋ยวสบาย
พูดถึงเรากันบ่อยจัง อยากให้เราไปเรียนด้วยเหรอ
เด็กๆส่งการบ้านหรือยัง
ยังค่ะ
โอ้อาจารย์จะรีบตรวจทำไมเนี่ยผมไม่ได้ทำเลย
จริง
อาจารย์จะเล่า
ทำไมของชนะอยู่ห้องนี้ล่ะ เด็กๆทำไมสมุดชลดาอยู่ห้องนี้อีกแล้วอะจ๊ะ
เอาแล้วอาจารย์สมุดผีเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะอาจารย์
นักเรียนเดี๋ยวพรุ่งนี้ครูมาสอนใหม่นะ
เอาอาจารย์นี่ไปไหนวะ
อ้าว
นี่ยังไม่ทันเรียนเลย
เรา
เออ
ถ้าลุงยามเข้ามาเจอความที่หายมาแน่กูบอกเลย
มาชวนกันเล่นเลยจะได้วิ่งหนีด้วยกันไง
สมอง
แล้วไอ้ผีถ้วยแก้วมันช่วยจริงๆเหรอวะ
เอาจริงนะกูว่าจะโกนถามหน้าห้องนี้ได้คำตอบเร็วกว่านี้อีก
อยากเจออาจารย์ที่ไหนหรอ
เออแค่มาเล่นสามคู่อาจารย์
มามาเอาเถอะ ทำก็ท
กูเสียวลุงเนี่ยแหละ
คุยนี่น่าควรรีบทำรีบกลับกลัวฉีดจะล่าแล้วเนี่ย
เออมาเริ่มเลย เจอนี่มา
เฮ้ยห้ามเอามือออกนะเว้ยผีมันไม่ได้นะเว้ย
เดี๋ยวก่อนเจอผีวันนี้ดาเจอผีโควิดก่อนเนี่ย มา
เธออยู่ที่นี่ใช่ไหมถ้าเธออยู่ที่นี่ให้ไปที่คำว่าใช่
เฮ้ยใครดันกูต่อยนะเว้ย เอาเขาไม่ให้ดันแก้วเหรอวะ
เขาให้แตะเฉยๆก็พอ
เอาโทษทีโทษทีเอาใหม่เอาใหม่
คุณอยู่ที่นี่ใช่ไหมถ้าใช่ให้ไปที่คำว่าใช่
เฮ้ยใครดันเนี่ยใครดันมึงดันหรือเปล่ามึงอ่ะมึงหรือเปล่าเนี่ยมึงอ่ะ
ขี้จะแตกเลยเว้ยเฮ้ย
คุณคือเกลใช่หรือไม่
มึงไม่ไหวแล้วกูกลัว
เอาหน้ากูก็กลัวรีบรู้รีบกลับโรงเรียนจะได้กลับมาปกติสักที
คุณตายเพราะอะไร
โค วิด
เฮ้ยทำไมพวกเองไม่กลับบ้าน
แป๊บนึงทำภารกิจอยู่
เป็นสวได้ยังพาเพื่อนทำอีก
ครับได้ครับตามไปลุง
มาแปดก็กลับไปครบแปดนะพวกมึงอ่ะ
แปดเหรอวะ ลุงเขาอ้ำเราปะวะ
หนึ่ง สอง
สาม สี่
ห้า
หก เจ็ด
แปด เจ็ดแปดอะไรวะ
เราไง
พวกมึงอย่าเพิ่งไป มึงกูไม่อยู่แล้ว
ไปแล้ว
โอ้ข้าวไม่ออกว่ะ
ปีเต้าหู้ขาวเนี่ย
ไม่อยู่แล้วเว้ย
โอ้โหตัวทิ้งกู
ไหม เห็นอยากช่วยเรา เรามาเรียนด้วยเลยนะ
นี่มึงเอาจริงนะแปลงร่างได้ด้วย
เราช่วยไหม
โอ้โหไม่ช่วยไม่ช่วยไอ้เนี่ย มึงเป็นผีโควิดภาษาอะไรไม่ยอมใส่แมสเนี่ย ไปเลย
เป็นไงพวกมึงได้ไม่มีผีเกือบตาย
ก็มาดิวะเจออีกรอบกูจะซัดหน้าไม่ได้
มึงวิ่งคนแรก
ก็กูรีบกลับบ้าน
จ้า
นี่หานี่ ว่าจะตายจะเป็นห่วงเขาเอาแม่ไปใส่ให้อีก
อ้าวแล้วผีมันตายว่าคนโดนหลอกจะติดปะวะ
โหอัธยาศัยดีอย่าให้รู้ว่าชมผีก็น่ารัก
คนหล่ออย่างนี้แหละใจบุญ
แล้วเราจะเอาไงต่อวะ
มันยังไม่ไปเกิดหรอกมันต้องมีเรื่องอะไรอยู่แหละ
แล้วทำไงวะมันไม่รู้จักมันแต่แรก
เพื่อนสนิทมันไง ลองไปถามเพื่อนสนิทมันดิ
มันมาเรียนที่นี่ตั้งแต่เกิดเรื่องอะ
ก็ทักไปนะมันดิไม่เห็นจะยากเลย
กูมีเฟซมัน
อ่านแล้วเว้ยอ่านแล้วเว้ย
เรากับเกลไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ถ้าอยากช่วยก็ทำบุญให้ก็พอ เราเจอมันทุกวัน มันแค่ตกใจว่าทำไมตัวเองตายเร็วขนาดนี้
อยากคุยกับผีว่ะ
เกลมาแบบปกติ อีกไม่นานมันก็คงต้องไปตามทางที่มันต้องไปนั่นแหละ อืม ขอบคุณมาก ฝากขอบใจคนที่ให้แมสเกลเมื่อวานด้วยนะ เกลฝากบอกมา
กลัวมากนะ
กูก็กลัว
บอกว่าโรงเรียนเราจะกลับมาเป็นปกตินะ
เฮ้ยพวกมึงดูมานั้น
หมดเวลาสนุกแล้วนะเว้ย พร้อมยัง อืม กูพร้อมแล้ว ขอบใจมึงนะที่ไม่กลัวกูอ่ะ
ไม่กลัวก็แย่แล้วตั้งแต่กูเจอมึงครั้งแรกกูเกือบขิด กูช่วยมึงได้ตลอดอ่ะ
เอาเถอะ กูดีใจมากเลยนะเว้ยที่ได้เป็นเพื่อนมึงอ่ะ
อย่ามาซึ้งเดี๋ยวกูร้องไห้
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ โควิดแม่งโคตรน่ากลัวเลยเว้ย
อืม กูดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ไปเจอกันเมื่อชาติต้องการนะ
อืมไปดีมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อวานมึงหลอกกูเลยวันนี้ยิ้มให้กูแล้ว
เอาเถอะเขาไปเกิดไปสวรรค์ไปนรกแล้ว Come back to school อะไรอย่างเงี้ย
เออบ๊ายบาย
ไอ้หลัง
ฟองน้ำ
ว่าอะไร ไม่ยอมการ มึงเป็นผีโควิดภาษาอะไรไม่ยอมใส่แมสเนี่ย
รีบหายไปไหนแล้ว นี่เหรอ